กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อยู่กับนะคะหนังไก่กรอบทองพันช่างนะคุณผู้ชมนะคะหนังไก่กรอบทองพันช่างอร่อยนะคะอร่อยเต็มคำเคี้ยวมันนะคะไม่เหม็นหืดนะคะเก็บไว้ในอุณหภูมิปกติเนี่ยได้หนึ่งเดือนเต็มแต่ถ้าเกิดแช่ตู้เย็นจะได้หกเดือนนะคะคุณผู้ชมนะคะใช้หนังไก่กรอบอย่างดีและมีคุณภาพนะคะวันนี้เรามาขายในราคาต้องบอกว่าต้นทุนแล้วนะรันเนาะ ต้นทุนมากเลยนะคะร้อยกรัมราคาเพียงห้าสิบเก้าบาทแต่ถ้าเกิดซื้อสามถุงเนี่ยนะคะจะเหลือเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทสองร้อยห้าสิบกรัมราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทซื้อสองถุงจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะสั่งซื้อได้เลยนะคุณผู้ชมนะคะเจ้าของเขาดีใจมากเลยนะคะที่มาได้เป็นสปอนเซอร์รายการของเรานะคะฝากสั่งซื้อกันด้วยนะคะสำหรับหนังไก่กรอบทองพันช่างกินอร่อยไม่เหม็นหืนนะคุณผู้ชมนะคะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นด้านล่าง หรือนะคะหรือโทรศัพท์นะคะสั่งซื้อได้เลยนะคะที่เบอร์เดิมเลยนะคะที่ขึ้นด้านล่างด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับหนังไก่กรอบทองพันช่างเดี๋ยวพี่เต๋าดูเบอร์ก่อนนะคะศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง เก้า สาม ห้า สาม ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง เก้า สาม ห้า สาม ห้า นะคะ มากันที่กอไก่เหมือนกันแต่ไม่ใช่หนังไก่กรอบนะคะเป็นอดีตนางเอกกอไก่นะคะเขาบอกว่า มีนางเขาบอกว่านางเขาบอกนางสมมุติหรือนางนางสนมเตือนเจ้าหญิงกอไก่นะคะตีหน้าเศร้าหรือคดีจะหรือคดีอ่าหรือหรือคดีจะพลิกนะคะประเด็นที่เพจเจ๊มอยร้อยแปดวอลุ่มหนึ่งนะคะออกมาเล่านะคะ เรื่องราวของเจ้าหญิงกอไก่นะคุณผู้ชมขานะคะเจ้าหญิงกอไก่เนี่ยนะฮะว่าเขาบอกว่าผู้เลอโฉมนะครับเหมือนกับเป็นนกอยู่ในกรงทองแล้วก็หันมาคบกับหันหลังให้กับวงการบันเทิงไปแต่งงานกับเจ้าชายธุรกิจพันล้าน นะคะคู่ชีวิตวาสนาดีจนใครๆต่างก็อิจฉาแต่ความจริงแล้วนั้นนะคะฝ่ายชายนี่นะคะเขาบอกว่านะคะฝ่ายชายบอกว่าเป็นการบงการห้ามทุกอย่างในชีวิตห้ามแต่งตัวสวยห้าม แดกของแพงอันนี้เขาเขียนเองเจ๊มอยเขียนไม่ใช่กูอ่านเองนะคะแล้วก็อีกสารพัดนะคะ ซ้ำมารู้ที่หลังว่าฝ่ายชายเนี่ยยังมีความสัมพันธ์กับนะคะมเหสีคนเก่านะคะกลายเป็นสองอะไรนะสามคนเหรอสามคนผัวเมียแล้วกันเนาะเออสามคนผัวเมียนะคะแต่ดูเหมือนว่าคลิปพลิกนะคะเพราะหรือเปล่านะคะเพราะล่าสุดเจ๊มอยร้อยแปดร้อยแปดออกมาผุดประเด็นใหม่เพิ่มเติมว่าเจ้าหญิงกอไก่หยุดก่อนนะคะอย่ามาตีหน้าเศร้าเล่านะคะจุดจุดจุดหญิงเองก็ลำบากจุดจุดจุดเพราะมีสารจากฝั่งสนมนะคะฝากเตือนจุดจุดจุด การฟ้องนะคะ อะไรอ่ะการฟ้อนเล็บเหรอการฟ้อนเล็บสะเทือนทั้งวันนะคะจนเจ้าชายพระพักแทบพังอ๋อมีการฟ้อนเล็บด้วยอ๋อคือเจ้าหญิงเนี่ยเจ้าหญิงกอไก่เนี่ยมีการแสดงโชว์เหรอฟ้อนเล็บเป็นเล็บมือนางนะคะมีการฟ้อนเล็บเล็บมือนางมันเป็นความหมายในยะนะคะฟ้อนเล็บก็อาจจะเป็นอ่าเป็นรายการไล่ลำทางภาคเหนือเนาะโชว์ฟ้อนเล็บนะคะ หรืออาจจะเป็นอ่าอ่าเขาเรียกว่าโชว์เทคนิคนางแมวนะคะ เออนะคะจนนะคะพระพักนะคะแทบพังนะคะก็คือพระพักของเจ้าชายก็คือใบหน้าใช่ไหมแสดงว่าฟ้อนกันบ่อยนะคะ จำได้ไหมปลอมีอะไรเคลียร์กัน ในวังเองเองนะอีพิมพ์ไม่เกี่ยวแผลบๆนะคะงานนี้ก็ไปดูกันเอาเองนะคุณผู้ชมนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นก็แสดงว่าเจ้าหญิงกอไก่เนี่ยนะคะคงจะไม่พอพระทัยนะคะ <coughs> คงจะไม่พอพระทัย ก็เลยจัดแสดงโชว์ฟ้อนเล็บนะคะ ให้บรรดาให้ให้ให้พระสวามีใช่ไหม เออนะคะฟ้อนเล็บนะคะมีการฟ้อนเล็บอาจจะเป็นการไล่ลำนะคะฟ้อนเล็บสวยๆนะคะเออนะคะเราก็ไม่รู้ว่าฟ้อนเล็บอีท่าไหนแต่คนก็เริ่มเดาถูกเดาผิดกันไปบ้างแล้วนะคุณผู้ชมนะว่ากอไก่คือใครนะฮะ มากันอีกหนึ่งข่าวคุณผู้ชมค่ะมาร์คจุฑาวุฒินะคุณผู้ชมนะคะแจ้งแล้วดราม่าคลิปเตะช่อดอกไม้จนวงแตกนะคะสร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยนะคะสำหรับพระเอกหนุ่มหล่อหน้าตี๋น้องมาร์คจุฑาวุฒินะคะที่เผยคลิปในงานแต่งเพื่อนเนี่ยขอภาพหน่อยนะคะกับโมเมนต์ที่เป็นเจ้าบ่าวโยนช่อดอกไม้ในงานแต่งขนาดเพื่อนเจ้าบ่าวเนี่ยวงแตกทั้งอ่าทั้งวิ่งหนีเตะช่อดอกไม้ทิ้งก่อนจะจบที่อะไรนะอย่างพีคนะคะเมื่อแฟนสาวเข้ามาตบหัวแล้วก็พาตัวอะไรนะ ตัวมาอะไรอ่ะตัวมาร์ชเหรอออกจากวงนะคะเดี๋ยวขอดูหน่อยได้ไหม เขาเล่นแหมเธอเพื่อนฝูงนะลันเอาพูดกันแบบตรงๆเนาะ ไอ้วัฒนธรรมเนี่ยมันวัฒนธรรมไม่ใช่วัฒนธรรมไทยนะลัน การโยนช่อดอกไม้เนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมต่างชาติ นะคะใครจะรับไม่รับมันก็เรื่องของเขาใครจะเตะใครไม่เอาก็เรื่องของเขานะคะพี่เต๋ามองอย่างนั้นนะคะ มันไม่ใช่เป็นวัฒนธรรมของคนไทยมันเป็นวัฒนธรรมของชาวต่างชาตินะคะแล้วเราก็ไปก๊อปปี้เขามานะคะแล้วก็โยนดอกไม้กันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแล้วแต่แล้วมันเป็นงาน private อ่ะ มันเป็นงาน private เขาไม่ได้มาเตะมั่วนี่เขาไม่ได้ไปเตะอยู่ในที่สาธารณะนี่มันเป็นงานโรงแรมที่เขาจัดในที่ เขาเรียกว่าที่ที่ที่แบบว่าจะต้องเข้าไปต้องมีบัตรเข้าไปอ่ะพี่ว่าไม่น่าจะผิดอะไรนะคะชาวเน็ตก็เสือกเนาะซึ่งชาวเน็ตก็ไม่ขำด้วยก็เรื่องของมึงเขาไม่ได้เขาเขาไม่ได้เชิญมึงเออมองว่าเป็นการเสียเสียเกียรติบ่าวอะไรใช่การไม่ให้เกียรติบ่าวสาวอีบ้าเขาเพื่อนฝูงกัน ถ้าไม่อยากให้ก็ไม่ต้องรับเอาก็เรื่องของเขามันเป็นงานมันเป็นงาน private party มึงรู้จักคำว่า private party มันไม่ใช่มึงเสือกทุกเรื่อง เออมันเป็นงาน private มึงก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปในงานนี้เข้าใจไหมอ่ะ แล้วเราไม่รู้ว่า ก่อนจะโยนเนี่ยมันมีเตรียมอะไรกันหรือเปล่าเช่นถ้าสมมุติว่ากูโยนไปมึงเตะเลยนะอีเจ้าบ่าวบอกอย่างเงี้ยเออแล้วเอาไงอ่ะ นะคะแล้วอย่าลืมว่าเป็นงาน private party อ่ะอ่ะเราก็ต้องยอมรับนะเหล้าเบียร์มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือความสนุกสนาน มันเป็นคืนสุดท้ายที่ผู้ชายเนี่ยจะต้องสิ้นสุดอิสรภาพ เพราะต้องมีเมียแล้วไงลัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มองนะหนึ่งไม่ใช่วัฒนธรรมไทยสอง มันเป็นเรื่อง private ของเขา เขาจะเตะเขาจะรับมันก็เรื่องของเขาส่วนคนที่ไปแสดงความคิดเห็นคือพวกเสือก คือพวกเสือกเพราะมึงที่ไปเสือกเสือกเสือกต่างๆเขาก็ไม่ได้เชิญมึงเข้าไปในงาน เข้าใจไหมอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เขาเตรียมอะไรกันหรือเปล่าว่าถ้าเกิดโยนแล้วมึงเตะได้ไหมเออมึงเตะนะคนนั้นเตะคนนี้เตะได้ไหมเข้าใจไหมลัน มันเป็นเรื่องของเขามันเป็นเรื่องภายในงานของเขาเราไม่ต้องไปเสือกนะคะ งานนี้ทำเอาหนุ่มมาร์ชนะคะต้องเข้ามาชี้แจงแล้วก็ขอโทษถึงการกระทำของตนเองใน ไอ จี ในคลิปนะครับเป็น after party ก็ใช่ไง after party ไง ปาร์ตี้สละโสดอะลัน โอ้ย อะไรก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้เหมือนพ่อมึงเป็นเจ้าของงาน โอ้ย เนาะ มันเป็นคลิปตลกครับก็ใช่ไง วัฒนธรรมอันนี้มันไม่ใช่วัฒนธรรมไทยมันเป็นวัฒนธรรมของฝรั่ง รับก็ได้ไม่รับก็ได้บางคนรับแล้วตกสระน้ำก็เห็นในคลิปเยอะแยะ บางคนรับแล้วตบกันในงานก็เยอะแยะ มันไม่ใช่วัฒนธรรมไทยแล้วงานพวกนี้มันเป็น private party เข้าใจไหมอ่ะ private party คือ private คืองานส่วนตัวเขาจะทำอะไรก็ได้เพราะเขาเช่าโรงแรมปิดโรงแรมเลี้ยง มันเรื่องของเขาเราอย่าไปเสือกแค่นั้นค่ะ เออ นะคะ แค่นั้นค่ะเออถ้าเกิดเป็นงานแล้วมีพระสงฆ์องค์เจ้านั่งอยู่เข้าใจไหมลาน แล้วก็มีแขกผู้หลักผู้ใหญ่ แขกผู้หลักผู้ใหญ่มาลดน้ำสังแล้วก็มีประธงประธานแล้วมึงไปเตะอย่างนั้นเออไอ้นั้นอีกเรื่องนึง อันนี้มันเป็นงานเขาเรียกว่า after party มึงเคยมีผัวกันบ้างหรือเปล่ามึงเคยมีเมียกันบ้างหรือเปล่า after party คืองานเลี้ยงส่วนตัวความสนุกสนาน เพื่อที่จะสละโสด เขาจะทำเฮียแล้วก็เรื่องของเขา เออนะคะ เข้าข้างมาร์ทค่ะงานนี้นะคะ อาฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับหนังไก่กรอบนะคะทองพันช่างนะคะใหญ่เต็มคำเคี้ยวมันนะคะไม่เหม็นหืนนะคะ เก็บไว้ในอุณหภูมิปกติได้หนึ่งเดือนนะคะแต่ถ้าเกิดเก็บไว้ในตู้เย็นได้หกเดือนนะคะเรามาพร้อมโปรโมชั่นหนึ่งร้อยกรัมราคาเพียงห้าสิบเก้าบาทสามถุงจะเหลือเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทสองร้อยห้าสิบกรัมจะเหลือเพียงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทสองถุงจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเก้าบาทสแกน คิว อาร์ Code สั่งซื้อได้เลยนะคะหรือโทรศัพท์ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยสำหรับหนังไก่กรอบทองพันช่างนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมขานะคะ แพรวๆขอโทษเพจดังหลังเข้าใจผิดจนถึงขั้นฟ้องร้องโอ้ยมีแต่เรื่องคดีความนะคะช่วงนี้ข่าววงการบันเทิงอาจจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ